มาดูจุดจบของนักมวยผู้ไร้มารยาทครับ แอบถีบนักมวยไทยจากทางด้านหลังตอนทีเผลอครับ โอ้โห งานนี้จะเป็นยังไงมาดูกันครับ นี่คือการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับ นี่คือสุดสาครสอกลิ่นมีครับ เจอกับทางด้านของฮาลิมอิสซาอุยครับ ในวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ แม่ครับ ทั้งคู่เจอกันในรายการ Fight Code Dragon Series Final รอบ แปด คนสุดท้ายนะครับ โดยที่เจอกันที่นี่นะครับผมมาครับจังหวะนี้ ฮาลิมผู้นี้ครับเขาเป็นนักมวยชาวเนเธอร์แลนด์ครับแข้งขวาไปครับทางด้านของสุดสาคร สุดสาครของเราก็ดีกรีก็ไม่ธรรมดาครับ นี่ระดับของแชมป์นะครับไลออนไฟครับสุดสาครครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของ World Kickboxing Network ครับ แชมป์แฟร์เทคเทพประสิทธิ์ครับแชมป์ World Professional Muay Thai Federation ครับ และแน่นอนครับเป็นแชมป์ของ World Muay Thai Council ครับ สภามวยไทยโลกครับอ่ะมาดูกันดีกว่าครับยกที่หนึ่งครับ นี่รายการไฟโค้ดนะครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับอืมทักทายไปก่อนครับ ตอนนิดตอนหน่อยครับ สุดสาครครับกางเกงสีเงินครับทางด้านของฮาลิมผู้นี้ครับกางเกงสีน้ำขาวหมัดขวาครับสุดสาคร จังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ฮาลิมนี่ footwork ไปก่อนครับนักมวยจากเนเธอร์แลนด์ผู้นี้ครับแข้งขวาครับ จากสุดสาครครับ ฮาลิมเข้ามาครับมีหมัดมีแข้งครับมีบนมีล่างครับเจอหนึ่งสองขึ้นไปครับจากสุดสาคร ร้อยครับร้อยครับมีแววว่าจะร้อยครับจังหวะนี้ครับแหม่ ร้อยแรงเครื่องแกงไม่ต้องใส่ครับแหม่ถ้าใส่ก็ใส่กะปิได้เลยครับภาษาไทยเรียกว่าเคยครับจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับ ระวังครับต้องป้องกันตัวให้ดีเหมือนกันครับอย่าเล้าๆครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆก็คืออย่าประมาทนั่นเองครับ แหมกรรมการบอกว่าห้ามโน้มคอครับห้ามเกี่ยวคอครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของสุดสาครครับ แหม footwork ไปก่อนครับฮาลิมครับแหมจะเข้าจังหวะไม่ได้เจอเตะเจาะขาลงโทษขึ้นไปครับเตะเจาะขาครับแหมไม่เป็นเบาหวานก็ตัดขาได้ครับตัดให้เพรียงครับตัดให้เพรียงตัดให้เพรียงคือตัดให้เสียท่าครับเพรียงคือเสียท่าครับหมัดขวาจิ้มลำตัวครับเจอหมัดซ้ายคืนครับอืมเจอแข้งคืนไปเหมือนกันครับอ่าเจาะมาเจาะคืนครับไม่ยอมเจาะอยู่ฝ่ายเดียวครับทางด้านของฮาลิมผู้นี้ครับ เก็บเดินเข้าหาครับเตะพับในครับสุดสาคร เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายเตะเจาะขาพับนอกครับสุดสาครครับ เจาะไปก่อนครับยางจะรั่วยางจะซึมตอนไหนค่อยว่ากันครับ อ่ากรรมการบอกว่าให้ระระวังหัวนะฮะอุ้ยเจอเขาเขามาเขาคืนครับ แหม่ เก็บเดินเข้าหาเตะจอขาครับอืมเหมือนจะมีอาการครับ เริ่มมีอาการพลือโชว์แล้วหรือเปล่าครับทางด้านของฮาลิมครับเตะจอขาคืนไปครับทางด้านของอืมเตะลำตัวอีกทีครับสุดสาคร ถีบซ้ายมาครับเจอหมัดหนึ่งสองครับหมัดหนึ่งสองขึ้นมาเหมือนกันครับทางด้านของฮาลิมสุดสาครจิ้มซ้ายไปก่อนครับอืมเจาะขาครับทางด้านของสุดสาครครับถีบซ้ายครับเน้นเจาะยางครับคิดไม่ออกบอกเจาะยางไปก่อนเลยครับแหม จะเป็นยางสองเส้นยางยางหนาเท่าไหร่ครับโดนเจาะบ่อยๆมันก็รั่วมันก็ซึมเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ เอาละครับหมดยกที่หนึ่งครับ ไปพักกันก่อนนะครับ แหม รายการนี้เป็นรายการแบบทัวร์นาเมนต์นะครับ Fight Code Dragon Series นะฮะ ที่สุดสาครของเราได้ผ่านเข้ารอบนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับมาดู ring girl ครับนี่ครับพลาดไม่ได้ครับ ในรายการของต่างประเทศครับจุดเด่นก็คือ ring girl สวยๆงามๆแบบนี้แหละครับแหม่สูงยาวเข่าดีครับคุณสะอวดสะองทีเดียวครับ ก็ดูชื่นตาชื่นใจครับ นี่ครับจังหวะนี้ถีบซ้ายมาครับแล้วเจอหมัดขวาคืนแล้วเตะเจาะขาแหม่พลาดไปหน่อยครับแล้วดูจังหวะนี้ครับเขาครับเขามาเขาเขาโต้เหมือนกันครับไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับ จังหวะนี้ครับเตะเจาะขาครับคิดไม่ออกบอกเจาะขาไปก่อนครับทางด้านของสุดสาครครับเจาะขามาเจาะคืนครับทางด้านของฮาลิม นี่ครับเน้นเจาะยางครับหมัดหนึ่งสองครับค้ำไว้ก็หมัดจิ้มลำตัวครับหนักแน่นครับเจอหมัดซ้ายคืนจากฮาลิมแม่มีการทุบคางโชว์ครับบอกว่าสุดสาครบอกว่าไม่พลือครับไม่พลือไม่พลือคือไม่เป็นอะไรนั่นเองครับมาครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับอ่ะ ตัดภาพไปซะก่อนครับ มาดูกันต่อนะครับ เข้าสู่ยกที่สองครับสำหรับท่านที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Coach Cheir TV ครับมาครับยกที่สองว่ากันต่อครับหมัดมาครับหมัดหนึ่งสองสามครับเจอแข้งขวาโต้ไปครับจังหวะนี้ครับ เก็บเดินเข้าหาครับล็อกเอาไว้ก่อนครับเข่าซ้ายครับทางด้านของฮาลิม เก็บออกมาครับทางด้านของสุดสาครครับ เดินเข้ามาหมัดนี้ไม่โดนครับเจอล็อกไว้ก่อนแล้วจะเข่าจังหวะมันไม่ถนัดเท่าไหร่ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับแบบนี้ครับ หมัดหนึ่งสองครับทางด้านของฮาลิมครับเจอแข้งขวาเจาะขาครับทางด้านของสุดสาครครับแข้งขวาเจาะขาไปครับแหม่หมัดมาก็ไม่โดนเท่าไหร่ครับ หมัดขวาครับทางด้านของสุดสาครครับ คำไม่ก่อนคำฮาลิมซ้ายเตะมาครับเจอขวาเจาะขาคืนไปครับ บอกแล้วครับว่าเน้นเจาะยางครับแหม่ สูงสูงยาวๆแบบนี้เจาะยางนี่ล้มดังครับเจาะไปครับต้นไม้สูงใหญ่แค่ไหนมันต้องตัดที่โคนต้นอยู่แล้วครับหมัดซ้ายมาครับทางด้านของฮาลิมครับเจอเจาะขาอืมแหมเริ่มมีเซครับ เริ่มแขนควงครับเริ่มแข้งควร แหมแข้งควงคือโดนตะแคงนั่นเองครับ แหม เอาละครับแหมกรรมการยังไงครับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายไม่โดนครับฮาลิมครับเจาะขาไปครับจากสุดสาครครับ เก็บเดินเข้าหาครับเจาะพับในครับสุดสาครครับแข้งขวามาแหมเกี่ยวไว้แล้วเจาะขาอุ้ย มีอาการครับมีอาการพลือโชแต่กรรมการกรรมการเข้ามาเบรกเฉยๆเลยครับ อะไรครับกรรมการครับ โอ้กรรมการ แหมเอาแล้วครับเตะเจาะขาครับอ่ะไม่เป็นไรครับลุยกันต่อครับ เดินเข้าหาครับอย่าได้หยุดครับเอาทีเตะขาไปครับหมัดซ้ายนี้ไม่โดนครับด้านของฮาลิมหมัดขวาสุดสาครทุบไปก่อนครับ แหม่ร้อยนัดครับร้อยนัดจัดไม่พักซัดไม่หยุดฉุดไม่อยู่สู้กันให้ถึงแก่นเลยครับจังหวะนี้เดินเข้าหาเตะขวาลำตัวครับ แหม่กรรมการบอกว่าอย่าจับขานะครับเตือนทางด้านของฮาลิมครับ แหม่ทีนี้แล้วเตือนนะก่อนหน้านี้แหม่มาขวางทำไมไม่นับครับกรรมการครับแหม่ เดินเข้าหาครับหมัดหนึ่งสองเจาะขาไปครับอืมมันต้องนับแล้วครับ แล้วเอา เอา เออนับเถอะครับ อือหือ โอ้ยมีมีใครฟันยางด้วยนะครับฮาริมครับแหม ดูครับ โอ้โหนับครั้งที่หนึ่งครับ ทางด้านของฮาริมอิสซาอุยผู้นี้ครับ แล้วก็อ่ะมาให้ อ่าพี่เลี้ยงใส่ อ่า ใส่ฟันยางครับอ่ะมาว่ากันใหม่ครับสู้กันต่อครับจังหวะนี้อืมเตะเจาะขาตำแหน่งเดิมครับ เดินเข้ามาเจาะขาครับอืมหนึ่งคำเจาะขาเข้าไปครับ แหมเจาะให้มันซึมเจาะให้มันรั่วครับ ยางมันจะหนาสักแค่ไหนก็เจาะมันเข้าไปครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ถีบซ้ายมาก่อนครับทางของฮาริมครับอืมเจาะขาครับหมัดขวาเข้าไปครับตามครับโอ้ถอยครับถอยรูดเลยครับแหมถอยอีกสักหน่อยนี่ถอยกลับเนเธอร์แลนด์ครับอุ้ยระวังครับเอาแล้วครับเอามาถีบเราครับ โอ้ใช้จังหวะที่เราหันหลังครับเดินมาถีบเราครับ แหม มันไม่ควรครับ คือคือจังหวะที่ที่เราเตะเจาะขาเขาแล้วคือเขาก้มลงไปอ่ะแล้วมันมันจังหวะมันติดพันครับ อ่า แต่มันกลายเป็นว่าแทนที่จะตักเตือนพูดจาครับเราเดินไปถีบเขาเฉยครับแล้วกรรมการก็เตือนครับ และกรรมการก็นับครับแต่กว่าจะนับก็เตือนไปยาวไปหน่อยครับกรรมการครับ โอ้โหมาถีบหลังเราครับถีบตอนที่เราหันหลังด้วยเนี่ยหันหลังเดินนะครับ แบบนี้ไม่ควรเอามากๆเลยครับ อ่ากรรมการก็แจ้งอ๋อแจ้งตัดคะแนนเราครับ ตัดเราหนึ่งคะแนนครับโอ้โหไม่มี ไม่มีการลดละคือมันจังหวะมันมันตามครับมันจังหวะมันตามน้ำครับ แหม่ โอ้แล้วก็ได้พักยาวเลยครับ คุณผู้ชมเห็นเป็นยังไงครับคุณผู้ชมเห็นเป็นยังไงครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับนะแสดงความคิดเห็นกันได้ครับครับอ่ามาดูกันต่อครับจังหวะนี้ครับแหมครับเจาะยางเข้าไปเจาะเข้าไปครับไปลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับสะใจเลยทีเดียวครับ แหมมาถีบขามาถีบหลังเราตอนเราหันหลังครับ ยังไงครับนับเจ็ดครับนับแปด กรรมการกรรมการไม่นับต่อกรรมการถามสู้ไหมครับเราดูครับแหมเพรียงเสียแล้วครับมองหาพี่เลี้ยงแล้วนะทางนั้นของฮาริมครับผู้นี้สุสาครเดินเข้าหาเตะจอขาอีกหนึ่งครั้งครับเรียบร้อยครับ โอ้โห ยังไงครับ อือหือ เอาหมดยกเลยฮะ เอา แล้วกันครับ หมดยกจนได้ครับขึ้นสู่ยกที่สามครับโอ้ย อ่ะมามาดูน้องนางให้หายเครียดกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับแหม มาดูน้องนางน้องนางคนสวยครับดูเพื่อความชื่นตาชื่นใจครับจังหวะนี้ อ่ะมีภาพช้าให้ดูครับนี่ครับจังหวะเจาะขาเจาะยางครับ หนึ่งสองไปครับ อืมตีเข่ามาครับแล้วเจอหมัดขวาครับจังหวะนี้แข้งมาครับแล้วเตะตัดขาไปครับ อย่างที่บอกครับไม่ต้องรอให้เป็นเบาหวานก็ตัดขาได้ครับอือหือ แล้วดูครับจังหวะนี้มาแล้วเราคืออ่ะจังหวะไม่ชัดเจนครับเอาไหมครับขวาครับ เราเดินเข้าหาครับ อันนี้หมัดหนึ่งสองครับแล้วเตะลงไปแล้วนี่ฮะคือ จังหวะเราจะเบิ้ลแข้งครับแล้วก็ไม่โดนด้วยนะครับ แต่คือมาถีบหลังเรานะเมื่อสักครู่ครับเนี่ยปุ๊บแล้วเราจะตามครับ อือหือ อ่าแล้วดูต่อจังหวะนี้ครับนี่ครับเน้นยางเน้นๆเลยครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกให้มันรู้ไปครับแหมยังสู้ต่อไหวหรือเปล่าครับ โอ้โห ดูครับยกที่สามครับ ฮาลิมอิสอุยนะครับเจอกับสุดสาครสอกลิ่นมีครับ อ่าก็เข้ามาก่อนนะฮะมามาขอโทษนะครับเพิ่งนึกได้ครับแหม อ่าสู้ต่อครับ เข็บเดินเข้าหาครับ เข็บมาครับจังหวะนี้ครับ เข้าไปชิโตครับเตะเจาขาไปครับตามบทตามบี้ไปก่อนครับตามบทตามบี้ตามขยี้ให้ติดเชือกครับ แหมจะกระโดดสลับขาครับเจอหมัดขวาลงโทษไป เตะจอขาครับคว้าขาเราจะต่อยเราแต่ต่อยไม่โดนครับ กรรมการบอกว่าอย่าคว้าขานะครับอย่าจับขาครับ หมัดซ้ายครับเจอเตะเจาะขาไปอีกแล้วครับแหม ตัดขาตัดยางครับอืมจังหวะนี้ถีบซ้ายครับ เดินตัดยางไม่ต้องไปที่สวนยางครับมาตัดยางบนเวทีเลยครับแข้งขวาครับทางของสุดสาครอ้าวมีมีแหมมีมีหยอกเย้ามียั่วเย้าครับทางด้านของฮาลิมผู้นี้ครับโอ้โห หนึ่งสองครับฮาลิมครับ ฮาลิมยังเดินดีอยู่ครับทางด้านของสุดสาครเดินตามครับ จังหวะนี้ครับหมัดขวากับสุดสาครซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวารัวหมัดเป็นปืนกลครับแล้วเตะเจาะขาครับแหมรัวหมัดเข้าใส่ครับรัวหมัดเข้าใส่อีกทีครับ แหมมาครับ กรรมการแย่งมาครับมาลุยกันใหม่ครับจังหวะนี้ ขยับเดินหาครับ ขำไว้ก่อนครับหมัดซ้ายขวาครับโอ้ยแล้วก็คุ้มเลยครับกรรมการยุติการชกเลยดีกว่าครับ กรรมการบอกพอเถอะนะพอเถอะน้องเบาเออนะพอตันน้องเบ้านะนะเลิกดีว่าอะไรแบบนี้ นะครับก็พอดีกว่าครับ โอ้โหสู้ไปก็เดี๋ยวอันตรายครับก็เป็นทางด้านของสุดสาครครับ ที่ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สามครับ ที่จริงควรจะชนะตั้งแต่ยกที่สองแล้วนะฮะ โอ้โห ผู้ชมเห็นเป็นยังไงครับผู้ชมครับอยากอยากรู้คอมเมนต์ของผู้ชมเหลือเกินครับคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับนะครับเมื่อสักครู่ครับ แหม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดระฆังไว้ด้วยนะฮะฝากกดระฆังไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของเรานะครับมาดูภาพช้ากันหน่อยครับ นี่ครับอืมขึ้นก้านคอครับหนึ่งผางครับอืมแต่ว่าแหมไม่เต็มแข้งครับน่าเสียดายครับ หมัดขวาครับดีย้ำซ้ายขวาซ้ายขวารวมหมัดอย่างกับปืนกลครับเมื่อเผลอก็เตะจอขาไปครับจังหวะนี้ครับแล้วรัวเข้าใส่อีกทีครับ แหมแล้วก็ทุบครับ จังหวะนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับห้าหมัดหกครับอืม โอเคครับ ก็เป็นทางด้านของสุดสาครครับเป็นผู้ชนะครับในไฟต์นี้ครับ ก็ได้รับบทเรียนไปนะสำหรับที่นักชกที่มาถีบคู่ต่อสู้จากทางด้านหลังนะครับ ตอนทีเผลอครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ด้วยครับช่อง